เปลี่ยนใหม่ สามหมื่น ชุดซ่อม หมื่นห้าพัน จะซ่อมหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ วันนี้วินคาจะมาให้คำตอบคุณสำหรับคนที่ใช้รถเบนซ์ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉมไฟแยกหรือว่าโฉมสี่ตาที่เป็นรุ่น อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ หรือ อี สองศูนย์ ซี ดี ไอ เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะ ตัวนี้มันจะมีปัญหาเจอทุกคันนั่นก็คือหัวฉีดแตก หัวฉีดรั่ว หัวฉีดตัน ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบอ่าเรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างหัวฉีดเป็นแบบนี้ หัวฉีดแตก หัวฉีดตัน หัวฉีดรั่ว มันจะทำให้รถนั้นอืดวิ่งไม่ออกกินน้ำมัน แล้วก็ไฟโชว์ที่ หน้าปัดเรือนไมล์นะ สุดท้ายรถก็จะขับไม่ได้ท่านผู้ชมหน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ย ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนใหม่เนี่ย หัวหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แสนกว่าบาทเลยท่านผู้ชม ถ้าเปลี่ยนใหม่นะ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมานำเสนอทำให้คุณนั้นประหยัดกว่าครึ่ง ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนชุดซ่อมเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าคุณโดนสี่หัวก็จะโดนประมาณ หกหมื่น บาท ทีนี้มาดูกันนะครับว่าแต่ละหัวเนี่ยเขาเปลี่ยนยังไงนี่เขาเปลี่ยนบริเวณปลายหัวฉีดนะ ตรงนี้นะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ซึ่งซึ่งคันนี้เนี่ยเราทำให้ลูกค้าแล้วสี่หัว เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโคนของมันเนี่ย เป็นชุดซ่อม แล้วก็ในส่วนของชุดซ่อมเนี่ย เราก็จะการันตีทั้งหมดนะพอซ่อมเป็นตัวแล้วเนี่ยหนึ่งปีไม่จำกัดระยะทาง เจ้าเดียวในรามอินทราที่การันตีมากที่สุด ถ้ารถคุณเสียหนึ่งหัว ก็ซ่อมหนึ่งหัว แต่โดยทั่วไปอ่ะมันจะเสียเกือบทั้งหมดท่านผู้ชม ตามประสบการณ์ที่เบนซ์พีเจอมานะ ก็เท่ากับว่าทำทุกหัวเนี่ย ก็ประมาณ หกหมื่น บาท แต่ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากซ่อมนะคุณก็เปลี่ยนของใหม่ก็แสนกว่าบาท ก็เลือกเอาว่าต้องการแบบไหนอ่าพอพอเราไป test เนี่ย ไปทดสอบมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีค่ามาตรฐานนะเห็นไหม ตัวนี้เป็นหัวฉีดเดลไฟเนี่ยสถานะมันก็คือ approve ก็คือผ่านก็คือตัวหนังสือลูกศรสีเขียวเนี่ย ทั้งสี่หัวเลย เราก็จะมี paper แบบนี้ให้กับลูกค้า ทุกคันนะที่ทำกับเราแล้วก็การันตีหนึ่งปี เนี่ยนี่ก็คือมาตรฐานในการ ซ่อมหัวฉีดของอู่ benz vip และสำหรับท่านใดที่ใช้ดีเซล อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ อี สองสองศูนย์ ซี ดี ไอ C Class C สองสองศูนย์ ซี ดี ไอ C สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ แม้กระทั่ง ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบรหัสเครื่องยนต์นะ OM หกห้าหนึ่ง มีปัญหาทุกคันท่านผู้ชม หัวฉีดตันแตกรั่ว อืดควันดำวิ่งไม่ออกหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือหัวฉีดนั่นเอง และวิธีการก็เปลี่ยนใหม่กับซ่อม ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าจะเลือกแบบไหน และสำหรับคนใดที่อยากจะ service นะในส่วนของหัวฉีดก็สามารถจะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจาก benz vip ได้ฟรี ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ หรือเอารถมาตรวจสภาพ ช่างของเราก็จะใช้คอมพิวเตอร์สตาร์ในการตรวจเช็ค ซึ่งเป็นช่างจากเบนซ์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีในการตรวจสอบให้คุณ ติดต่อบริษัท ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทราเก้าสิบสาม benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ